สวัสดีครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นน้ำพริกอ่อง เนื่องจากไม่ได้ทานมานานแล้วเนาะแต่น้ำพริกอ่องสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ ปรับเปลี่ยนให้ถูกปากนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้หมูสับติดมันนะครับ มะเขือเทศ พริกแห้งใหญ่แช่น้ำหอมแดงพริกขี้หนูแห้งเล็กน้อยนะครับเพิ่มความเผ็ดปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกเกลือสูตรนี้จะใช้เป็นกะปินะครับ น้ำตาลปี๊บผักชีเอาไว้ตกแต่งให้สวยงามนะครับโอเคในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาตำเครื่องก่อนนะครับ เกลือนะครับ พริกแห้ง พริกแห้งเนี่ยถ้ามีเวลาก็แนะนำให้นำไปคั่วก่อนนะครับ หอมแดงครับ พอหอมแดงแหลกเราก็จะตามด้วยกะปินะครับ บางท่านอาจจะงงว่าน้ำพริกอ่องสูตรคนเหนือไม่ได้ทำแบบนี้ ใช่แล้วนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรประยุกต์เนาะ น้ำมันสำหรับผัดเล็กน้อยนะครับ เครื่องที่เราตำไว้นำลงผัดให้หอมเลยครับ ให้ใช้ไฟอ่อนนะครับ พอ เครื่องที่เราตำไว้ส่งกลิ่นหอมก็จะตามด้วยเนื้อหมูสับนะครับ พอเนื้อหมูเปลี่ยนสีนะครับ เราก็จะตามด้วยน้ำล้างครก มะเขือเทศครับ เนื่องจากกะปิที่ผมใช้เนี่ย รสชาติก็จะไม่ค่อยเค็มนะครับ ผมก็จะเติมเกลือเพิ่มไปอีกนิดนึง สำหรับดึงความเค็มขึ้นมา น้ำตาลปี๊บนะครับ เล็กน้อยก็พอเนาะ เพราะมะเขือเทศก็มีความหวานอยู่แล้วนะครับ น้ำมะขามเปียกครับ โอเค ตอนนี้มะเขือเทศเราก็เปื่อยดีแล้วรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูน้ำพริกอ่องฝีมือครัวเทียมใจนะครับ ทานกับผักสดๆตามชอบได้เลยนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ